Hula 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 hoop.
ห่วงกี่ฮูลาฮูปกี่อันลูก กี่อันคะ
4 อัน
4 อันไปทีละกี่อัน
หนึ่ง
ไปทีละหนึ่งนะฮะอยู่ที่เอวใช่ไหมมือห้ามจับนะแล้วไงเดิน
แล้วหลังจากนั้นทำไงคะ
ไม่ได้อยู่นิ่งๆนะ เดินลงบันได
เดินฮูลาฮูปมาด้วย
ใช่ไหมฮะ เดินลงบันไดแล้วไปไหนคะ
ไปไหนครับ
สมมติเดินมาลูกเดินมาลูก
มาลงมา
เอาตามลุงไปลูก
เบ๊บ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 อันนี้ก็หมุนไปด้วยใช่ไหม แล้วเจอห่วงนี้ทำไงอ่ะ ลอดไปนะอย่าให้หล่นนะ
รอดแล้วฮูลาฮูปก็ยังอยู่
แล้วไปไหนต่อ
แล้วไปไหน
เลี้ยวมานี่นะครับ แล้วก็ไงเอาวาง เสร็จปั๊บตัวที่สองอันที่สองทำไง วิ่งไปเลย
วิ่งไปเอ่ย
วิ่งไปเลยไปหยิบมา
วิ่งไปเอามา
นะฮะ แล้วก็มาอีกนะฮะ2 3 4 4 อัน
ทำอย่างนี้4 ครั้ง
4 ห่วง
เอ๊ะวันนี้มาคนเดียวเหรอครับไม่มีใครมาเชียร์เลยเหรอครับเนี่ย
เอาไหมกองเชียร์เอาไหม
มีไหมครับ
เอาหน่อยเอาหน่อยมานี่โบกไม้โบกมือแล้วมาลูก
เอาหน่อยมะ เอามา
มากองเชียร์ แล้วดูแต่ละคนเนี่ย
กองเชียร์
ใบหน้าจิ้มลิ้มทีเดียวพร้อมไปแล้วไปแล้วครับ พร้อมแล้ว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 ไปเลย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 แล้ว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 วาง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 อันที่สองแล้ว เร็ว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  ไปแล้วครับเร็ว ไป ออกลงแล้วลงแล้วไปเลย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 แล้ว ครับแล้วสองแล้วสองแล้วสาม สามแล้วครับ แล้วไปเลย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 ลูก ไปเลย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 แล้วแล้วแล้ว สุดท้ายแล้วสุดท้าย สุดท้ายสุดท้ายที่สี่สุดท้ายแล้ว เอาไปแล้วครับไปแล้วสุดท้ายแล้วไปได้ ไป แล้วแล้วแล้วไปแล้วแล้วไปแล้ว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  แล้วเย้ โอ้โห มาหาเพื่อนๆเร็วหาแล้วยินดีหน่อยสิยินดีหน่อยสิแม่สุดยอดเลย
มาแล้ว ยินดีหน่อย เหนื่อยไหม
แม่โอ้โห
สอง
กระโดดกันใหญ่
เวลาดีเหลือเกินนะครับ47 วินาที
โอ้โห
มาทีมไหนมานี่ลูกแข่งยังไง
เอาไงดี
ยังไง เราให้2 ครั้งอยู่แล้วนะฮะของเขา4ของเรา4ห่วงของเขาเอากี่ห่วงดีฮะ เอาเท่าไหร่ดีเอาเท่าไหร่ดี3 ห่วง
ถามห่วง
ให้3 ห่วง3 ห่วงพอนะลูกนะเขาตัวใหญ่แล้วนี่เอา3 พอ
สามห่วงครับ
นะ ครั้งแรกกี่คนครับให้เขากี่คน
หนึ่งคน
1 คนบวกอีกกี่คน บวกอีกกี่คนไม่รู้บวกอีกหนึ่งนะลูกให้ 2
โอ้ยแหม
แน่บอกให้ 1
เพื่อนสปอร์ตนะเพื่อนสปอร์ตให้เขาไปอีกหนึ่ง
ครั้งแรก2 คนแต่3 ห่วง
เออ
นะฮะนี่ต้องรอดด้วยใช่ไหมฮะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วฮะ
สีเหลืองใช่ไหม
รอดเหลือง
สีเหลือง ไม่เอานะลูกเอาเป็นสีอะไร เอาสีแดง
เอาออกเลย
เอาเจ้าหน้าที่เอาออกเราไม่ถึงนาทีให้เขาสักเท่าไหร่คะ เท่าไหร่นาทีครึ่งเลยนะ เอาเยอะๆเลยนาทีครึ่ง
โอ้โห
ครั้งที่สองให้หมด
เพราะอะไร
ใส่นะ
เลยนะลูกให้หมดเลยนะ ครั้งที่สองนะ
ติดคุกเด็ก
3 คนไปเลยครั้งที่สอง3
ครับ
คนเลยนะ และครั้งที่สอง
แล้วมีที่กั้นมะ
ห่วงนี่ไม่มีด้วย
ว้า
เอาละครับได้หรือไม่ได้
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
ได้ไม่ได้ เอาละเอาละ เอาโดงก่อนได้หรือไม่ได้
ได้ครับ
ได้นะครับ ต้าครับ
คิดว่าได้
โอ้โหความมั่นใจนี่เครดิตยังดีอยู่เครดิตยังดีอยู่
มีแต่คนมั่นใจ
พัดครับตอบว่า
ไม่น่าได้
แล้วตอบว่า
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะครับเอาละครับได้สองไม่ได้หนึ่งคู่แรกจะเป็นใครครับ
ผมเลยครับ
อ้าวคุณเท่งครับกับใครครับ
พี่ผมก่อนได้ไหม
อะไรนะ
ผมโชว์ก่อนได้ไหม
แล้วแต่น้อง
โอ้โห
พี่หม่ำไม่ต้องเหนื่อยแล้ววันนี้
เอา พร้อม
มาเชียร์กัน
ต้องการ3ห่วงเท่านั้นนะครับพร้อมไปเอาละครับ ลง ลง หมุนแล้วหมุนแล้วเร็ว เร็ว ยังไม่ได้เลย คนสอนเลยเร็ว หมุนแล้ว ลงได้แล้วแล้วไปไป ไปแล้ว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  แล้วแล้ว แล้วแล้วแล้ว แล้ว แล้ว ไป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  ไปเอาหมุนได้ต่อได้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 เอา ไปได้ ไอ้เร็ว เอาไปได้ ไปได้ไปได้ไปได้ เอาเร็ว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  ไปไป ไปดิ ไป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  เร็ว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  ไป เดี๋ยว ไม่คิดหวังก้าวหน้ากับเขาบ้างเลยเหรอ อยู่กับที่ไม่ก้าวไปข้างหน้าเลย
ไม่ไปเลย
แล้วจะไปถึงเส้นชัยได้ยังไง
มันทำได้นะ
น้อง
แต่มันก้าวขาไม่ได้
ไม่รู้เรื่องเลย
ทำไมอ่ะ
มันจะไม่ยากยังไง
อ้าวเร็วโชว์หน่อยลูกซินดี้
อ้าวทำให้ดูสิ
ซินดี้มาเร็ว
ปั๊บ
ขยับน่ะ
โดนอ่ะ
เนี่ยอ๋อ
แม่ ลงเอว ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆสิยืนนิ่งๆสิอึ๊บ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  ขึ้นเอวขึ้นเอว แล้วทำไมเห็นไหมทำไมไม่ทำอย่างนี้
เดี๋ยว
พอลูก มีแม่เหล็กหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ครั้งแรกนะครับไม่ได้นะครับ แม่
ครั้งที่สองก็ไม่น่าจะได้เลยนะ
ดูท่าทางไม่มีสิทธิ์เลยทุกอย่างพร้อมนะครับ พร้อมไปคนละห่วงพอครับไปได้ครับลงมา ลงมาได้เอาละครับลงมา ลงมาได้ เร็ว เร็วลงมา เร็ว เร็ว อะไรเนี่ย ทำไม่เป็นเลย เร็ว ลงมา อะไรเนี่ยไม่เป็นเลยนะ เอาแล้วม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 าแล้วไปเลยแล้วแล้วแล้ว โอ๊ย เอาเอาเอาแล้ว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 เอาแล้วเอา เร็ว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  เร็วเร็วอีกสองอีกสองอีกสอง ไปได้ได้ได้เดี๋ยวเดียวเดียวไปได้ไปได้ชนแล้วชนแล้วชนแล้วโอ้ย ไปได้ได้ เร็วเร็วเร็ว นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว ไปได้ได้ ได้ได้ได้เร็ว เร็ว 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 เร็วเร็ว เร็ว เดี๋ยวต้องดูผลของการตัดสิน ว่าได้ไม่ได้ตกลงได้ไม่ได้ฮะ ออกถือว่าขี้โกงนะฮะโอ้ขั้นโกงเลยฮะ
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวครับ
อาจจะมีข้อ
คือพวกผมไม่ได้เนี่ยก็ถือว่าทำไม่ได้ อย่าใช้คำว่าขี้โกงเลยครับ
แล้ว คุณ
เดี๋ยวจะเอาอีกเหรอ ฮะ
ไม่งงว่าทำไมมันทำไม่ได้
บริหารดีมากเลยนะถือว่าเป็นไปก็ถือว่าทำนะฮะผู้ใหญ่นะฮะไม่ได้นะครั
ไม่ได้
บ